ไม่ว่าใครจะยังไงแต่ผมเลือกที่จะถือเส้นความเป็นเพื่อนอย่างน้อยที่สุดก็ในด้านของผมเพราะผมคิดว่าคนที่มันเคยร่วมเป็นร่วมตายกันมาขนาดนั้นคนที่มันเคยผ่านสถานการณ์ที่ถึงขั้นบอกลาลูกเมียกันแล้วในบางช่วงเวลามันจะถึงกับเพิกเฉยต่อชะตากรรมของกันและกันได้จริงๆมันจะถึงกับหันหลังให้กับความทุกข์ยากของกันและกันได้จริงๆผมคิดว่าไม่ใช่ดังนั้นผมเลือกที่จะถือสิ่งนี้ไว้ก่อนดีกว่าวันหนึ่งถ้าใครเห็นว่าจำเป็นต้องใช้เนี่ยจะได้รู้ว่ามาเอาความเป็นเพื่อนไปจากผมได้เพราะผมยังมีอยู่ผมยังถือเอาไว้อยู่ ถึงวันหนึ่งในท่ามกลางสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้แล้วหันไปทางไหนก็ไม่เจอเพื่อนผมว่านั่นเป็นสถานการณ์ที่ไม่ควรปล่อยให้มันเป็นไปขนาดนั้น ความทรงจำความเจ็บปวดความผูกพันภาระหน้าที่ที่เกิดขึ้นและต่อเนื่องจากวันเวลานั้นสำหรับผมผมว่าไม่เปลี่ยนแปลงและผมก็เชื่อว่าคนอีกจำนวนมากก็รู้สึกในแบบเดียวกันแม้ว่าวันนี้สถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนแปลงมันอาจจะทำให้แต่ละคนมันยืนอยู่คนละจุดในทางการเมืองคนละที่คนละองค์กรแต่ว่าผมว่ามันเชื่อมต่อกันได้ด้วยความทรงจำมันเชื่อมต่อกันได้ด้วยความเป็นพี่น้องความเป็นเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันผมจึงเลือกที่จะเงียบทุกครั้งเมื่อเพื่อนมิตรพี่น้องในขบวนการพูดถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกมาผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าจะต้องไปตอบโต้จะต้องไปสร้างวิวาทะใดๆทั้งที่หลายเรื่องที่พูดไม่เป็นความจริงพี่น้องเหล่านั้นแม้ว่าวันนี้อาจจะเห็นไม่เหมือนกันอาจจะยืนอยู่คนละที่กันแต่ณวันนั้นมันร่วมเป็นร่วมตายกันจริงณวันนั้นมันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันมาจริงและณวันนั้นเรารู้สึกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจริง ผมอยากจะรักษา สิ่งเหล่านั้นไว้เพราะว่าสภาพการเมืองแบบที่เป็นผมเองก็ยังเดาไม่ถูกว่าข้างหน้ามันจะคืออะไรปลายทางสุดท้าย ของความขัดแย้งนี้ มันจะคลี่คลายลงณหลักกิโลเมตรไหนผมว่าคนเสื้อแดงจำนวนมากเดินออกจากบ้านมาอย่างเงียบๆด้วยหัวใจรุกรบต่อสู้แล้วก็เดินกลับบ้าน อย่างเงียบๆด้วยความผูกพันกับเพื่อนมิตรพี่น้องแล้วก็จิตวิญญาณของการต่อสู้ผมเคารพในหัวใจของคนเสื้อแดงที่ออกมาสู้ทุกคน คุณสามารถใส่เสื้อสีแดงออกมาจากบ้านแล้วมาแสดงตัวในที่ชุมนุมผมว่านั่นก็เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของคนจำนวนมากแล้ว ดอกผลจากการต่อสู้ของคนเสื้อแดงผมว่าไม่ได้สูญเปล่าผ่านมา10 กว่าปีหลายเรื่องที่ยังมีการพูดกันอยู่วันนี้มันถูกพูดถึงมาแล้วในเวทีของคนเสื้อแดงแทบทั้งสิ้นพรรคเพื่อไทยทำให้คุณค่าของการต่อสู้คนเสื้อแดงถูกทำลายลงไหมผมไม่ได้เห็นมุมนั้นนะตรงกันข้ามผมเห็นมุมของความพยายามที่จะทำให้การต่อสู้นี้มันมีคุณค่ามันถูกจดจำแล้วมันได้รับการชำระสะสางให้ความเป็นธรรมโดย กลไกรัฐรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาถึงสิ่งแรกที่ทำก็คือมอบหมายสมาคมทนายความดำเนินการเรื่องการประกันตัวผู้ต้องขังจากคดีความทางการเมือง หลังจากนั้นพอเดือนตุลาคมมีมติครม.รับทราบรายงานของคอป.นะครับที่เสนอให้มีการสร้างที่คุมขังแยกเฉพาะส่วนสำหรับผู้ต้องคดีความจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองกระทรวงยุติธรรมโดยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการก็เซ็นคำสั่งจัดตั้งเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ควบคุมผู้ต้องขังคดีการเมืองก็มีมติครม.อนุมัติหลักเกณฑ์การเยียวยาผู้บาดเจ็บและสูญเสียจากความขัดแย้งทางการเมืองทุกคนทุกฝ่ายทุกสีเสื้อเลยไปถึงเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาซึ่งจัดการไปเสร็จสิ้นแล้วนอกจากนั้นรัฐบาลชุดนั้นนะครับก็ดำเนินการจนในที่สุดอัยการมีคำสั่งฟ้องผู้มีอำนาจทางการเมืองฐานบงการฆ่าโดยเจตนาเล็งเห็นผลเป็นคดีอาญาฟ้องที่ศาลอาญารัชดาคดีถึงศาลแล้วนะครับตั้งแต่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ถึงฎีกาท่านวินิจฉัยมาเป็นทางเดียวกันว่าคดีดังกล่าวไม่ได้เป็นอำนาจของศาลอาญาแต่เป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งต้องไปตั้งต้นที่ปปช.ผมว่า 2-3 เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันทำให้คุณค่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงมันถูกขับเน้นให้เด่นชัดขึ้นมาเพราะมันถูกจัดการโดยกลไกรัฐซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนการจะทำให้คดีนี้กลับคืนสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างคาดหวังได้อีกก็คือการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.ซึ่งขณะนี้คุณก่อแก้วที่เป็นแกนนำเสื้อแดงคนเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่ในสภาเวลานี้ก็เข้าชื่อเพื่อนสสยื่นต่อประธานรัฐสภาอยู่ในกระบวนการเชื่อว่าในสมัยประชุมหน้าก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาได้ ความเปลี่ยนแปลง ของขบวนการต่อสู้นี้ซึ่งเคยเป็นก้อนมวลชนขนาดใหญ่มากของประเทศแล้วเดินไปในทิศทางเดียวกันแล้วมาถึงวันหนึ่งอาจจะเห็นภาพเดินไป2ทางหรืออาจจะมากกว่า2ทางแล้วก็ได้ในรายละเอียดนี่เป็นเรื่องปกตินี่คือกฎเกณฑ์ของขบวนการมวลชนที่ต่อสู้ทางการเมืองในทุกประเทศดังนั้นการเดินทางของคนเสื้อแดงร่วม20 ปีที่ผ่านมา มันก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์นี้ผมมองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่เรื่องที่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้คนเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งกลับยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือกระทั่งหมิ่นหยามแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้รับการเชิดชูชื่นชมไปอีกแบบเรามีข้อสรุปจากเรื่องนี้ได้ 3-4 ประเด็น 1 มันต้องยอมรับความจริงกันนะว่าทั้งสองก้อนเนี่ยต่างก็เป็นคนเสื้อแดงของจริงด้วยกันทั้งคู่เอาง่ายๆว่าที่ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นฝ่ายที่โดนเยอะหน่อยจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับนี่ก็แดงจริงๆเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกับผมมาทั้งนั้นนะผมรู้จักดีเราต่างเคยเป็นเพื่อนเคยเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายกันอันนี้ข้อที่1ผมว่ารับร่วมกันให้ได้คือจะมาชี้ว่าใครยัง ยืนอยู่กับพรรคเพื่อไทยไม่ใช่แดงหรือจะไปบอกว่าไอ้พวกที่อยู่ราชประสงค์ปี53แล้ววันนี้ไปอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยคุณไม่ใช่แดงแท้ก็ไม่ใช่มันแท้ทั้งคู่นั่นแหละเพียงแต่วันนี้มันเห็นไม่ตรงกันอันที่สองการถูกประเมินมองของกลุ่มมวลชนที่ยังคงยืนอยู่กับพรรคเพื่อไทย ว่าเป็นพวกไม่มีการศึกษาเป็นพวกรับจ้างเงินใช้ให้ทำอะไรก็ได้ทาสทักษิณสมุนแมวหรืออะไรเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ของใหม่นะผมเจอไอ้แบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแสดงตัวว่ายืนอยู่กับพรรคไทยรักไทยในช่วงเวลาที่มีกลุ่มมวลชนออกมาขับไล่รัฐบาลทักษิณคือระหว่างคนเสื้อแดงด้วยกันที่วันนี้ยืนอยู่คนละฟากข้างของพรรคการเมืองแล้วนะครับผมว่ามันต้องให้คำว่าเพื่อนเตือนใจกันคือถ้าเราเคยเจ็บปวด หรือเคยถูกกระทำกับการแสดงออกแบบไหนวาทกรรมแบบใดผมว่า อย่าเอามาใช้กับคนที่เป็นเพื่อนกันมาคนที่มันร่วมเป็นร่วมตายกันมาและรอดตายจากคมกระสุนของศัตรูแล้วเนี่ยก็อย่าหยิบดาบของศัตรูที่เคยเชือดเฉือนประหัตประหารพวกเรากันเองมากระทำต่อกันเลยแต่ผมก็อยากบอกตรงนี้ ว่าถ้าผมนั่งอยู่ตรงไหนแล้วเห็นใครไปรังแกเพื่อนผมพี่ผมน้องผมที่เคยต่อสู้กันมาต่อให้อยู่กันคนละพรรคผมนี่แหละจะลุกออกไปเป็นคนแรกและผมว่าคนพวกนั้นรู้ใจผมดีว่าเป็นยังไงใครจะวิ่งทิ้งคุณก็วิ่งไปแต่ถ้าคนตกอยู่ในอันตรายผมจะวิ่งเข้าไปหาคุณต่อให้ตีนคุณเนี่ยจะเต็มอยู่บนตัวผมก็ตามแต่ตีนผมนี่จะสับสุดตีนวิ่งไปยืนรับตีนร่วมกับคุณผมยืนยัน